ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้า ของลูกแก้วผ่าปัง วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูดแปดกับหก ฟันแปด เจาะแปดหก แปดสาม หกสาม ชุดสามตัว สามแปดหก แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด สี่กับเก้า ฟันสี่ เจาะสี่เก้า สี่สอง สองเก้า ชุดสามตัว สี่ห้าเก้า แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด เก้ากับห้า ฟันเก้า เจาะเก้าห้า เก้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ชุดสามตัว หนึ่งเก้าห้า แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูดหนึ่งกับห้า ฟันหนึ่ง เจาะหนึ่งห้า หนึ่งสอง สองห้า ชุดสามตัว สองหนึ่งห้า ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว ผ่าปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ